ไปเรียนมายัง
พี่เกียนคิดถึงพี่แทนไหม
โอ้คิดถึงนี่เมื่อไหร่จะได้เจอ
เฮ้ย
เออ
พี่บอกคิดถึงเมื่อไหร่จะได้เจอ
เออไปจับดีไป
<laughs> นายจะจับดิดโอ้โห
ไม่ใช่อยากได้อะไรฮะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อหนุ่ม Korea
หนุ่มเคย
Go to Korea together ไหมจ้า again again นะ
อา
อุ้ยจะบอกว่าพี่พี่ปอพูดดังไม่ได้นะพี่กีน
เพลินๆนะ ใช่เหรอ
เออใช่พี่
ใครครับใครพูดดังไม่ได้ครับฮัลโหลใครพูด
เฮ้ยป๊อกติ๋วกว่าน้องไอ้เหี้ยแบบโอ้มึงจริงกระซิบทำไมวะวันนี้ไปเองวะน้อง
อะไร อะไรพี่ผมไม่ได้กระซิบ
ยุคนี้ใครก็พูดเสียงกระซิบกระซิบบอลไอ้เหี้ยเขาจะอยู่ก็มาดิพี่เอออะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีความแบบตื่นตัวเลยโอ้ยไม่เจอแป๊บเดียว
ไม่ได้กลัวคนในห้องนะ ไอ้เหี้ย กลัวข้างห้องเขาด่าเอา <chuckles>
ออกแนวโยนนั่นแหละอ่ะอ่ะโอเคโอเค
ให้อยู่นี่ไงเดี๋ยวอยู่นี่ให้
ออกแนวโยนนะเฮ้ย
มาว่ะ
ตายความตก
ดิ้งดิ้งดิ้ง
กลับดีรอยเฮียอะไรกลับดีครบแล้วใครจะอยู่ก็อยู่
ขวาไหน
สวยพี่
ตาย
ไอ้บีมอยู่นี่แหละล่าสุดอะ
ดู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 
เปล่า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 สะบักขวาสะบักขวาไป
มาแบงค์มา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 
ซ้าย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 บนซ้ายบน
วู้ฮู
ตายไป้
สะบักกะปะเกย
ไปไม่ได้นะแบงค์เพื่อน
เออรู้อยู่
เออเดี๋ยวกูเล่นในบอลให้
เข้าไอโบเยอะมากเข้าไอโบเยอะมาก โอเคชีวิต
ไป
เฮ้ย
เอ่อสกายเจ็บเหลือฮาร์ด เข้า
ไป ว้าว
อ๋อสวย
แวนดอลข้างหลังบ้านครับแวนดอลหลังบ้าน
มาดิ เฮียอีโคทีไหนเก่งทุกทีกูไอสัตว์
พี่เย็นพี่เย็นเบ็ดหน่อย
เฮ้ยเฮียเสี่ยวแย่นะไอสัตว์
ไปเลยพี่เร็วเร็วคนละเบ็ดพี่
อ๋อเบ็ดคือเฮียอะไรให้กูทำอะไร
นิ่งไว้พี่พี่ไปยืนอยู่เฉยเราเบ็ดพวกผมพี่โอเคปะแล้วจากนั้นพี่เก็บบทนะนี่คือแผนโอเค
อ๋อโอเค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  ซ้ายบิม
ซ้ายตัวหนึ่ง
ซ้าย
ขวาตัวหนึ่งนิ่งไว้
เฮ้ยเจ็ดสิบ
ซ้าย
สวยพี่อีกตัวหนึ่งขวา
สวยพี่ ขวาอีกตัวหนึ่ง
ซ้าย
เออห้องน้ำสองห้องน้ำสอง
สวยพี่
ออกมาแล้วนะตัวหนึ่งเลสกระโดด
โอเค ไป
เฮ้ย
วู้ฮู้
ยิงดีนะเว้ย
จนนะจนนะที่มันจนมาร์กจนมาร์ก
แน่เลยวะ
โจนนั้นหมายความว่ายังไงพี่
เอาไอ้เหี้ยมาดิ
เฮ้ยเอเอเอ
ดูขวาอยู่ ซ้าย ซ้าย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาอีกพี่เอาอีกขวาตัวนึง
อะไรอ่ะ
ดูซ้ายอยู่เอาอีก ซ้ายตัวนึง
เฮ้ยดิ้ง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 สวยพี่
มาดิ
เอ่อ
ผมจัดโคตรอม
โดน กูไม่น่ารอเลยชิบหายแล้ว
ไม่โดน
เห็นไหมอันนี้โดนจริง
เฮ้ยกูโดนดูดไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
สวัสดีครับ
แล้วไหวพี่
อาเตีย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 กลับมาแล้ว
เชลเชล
ไหว
ช็อตช็อตมี
โอ้โห ขวาตัวนึงซ้ายตัวนึงสวยพี่ขวา
วู้ฮู้อีเหี้ยมาดิวะเหี้ยโดนเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ไอ้สัตว์แบบเว้ยบึ้ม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 รู้ตัวอีกทีก็โอ้โหเหี้ยเกือบจบแล้ว
ตาบอกจะนอนเล่นละเอ้ยชิวไปน้อง โอ้ยสวย
ฮุก้าฮุก้าฮุก้า
โอ้ยไอ้เหี้ยเราเหี้ยไอ้ตัด ยังไม่ทันออกสโมกเออกูตายแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยจริงเออติดไอ้เหี้ยติดบอยเหี้ยเดนล็อกไอ้สัตว์เหมือนเด็กปัญญาอ่อนเลยเข้าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไม่ได้เอากูเอาไปที่แหละไอ้สัตว์ไม่ทันได้ทำเหี้ยเลยเหี้ย
ติด ติดวอร์มด้วย
เอ้ยมันจนทำไง
เดิน
เอามาไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยดรอปดรอป
ไปเลยไปเลย
โหเหี้ยเก่งอีโค่เลยกูอะ
ได้พี่
ดูซ้ายให้
อุ้ย
เฮ้ยมันไม่แถบ
หลังตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยโอ้โหแปดสิบสวย
ที่กินท้ายมานะสองตัว
ปีนี้มันใช่เหรอวะ
เอ่อสกายมีแฟด
Bye, have a great time.
โอ้โห ต้าบอกกูโดนทุกอย่าง
โอ้ยเฮีย
<laughs>
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
กูสงสารต้าว่ะต้าไม่จะมาช่วยเชื่อแม่งโดน โดนที่ไม่จะร่วง
<laughs> ก็ก็เอาง่ายๆอ่ะพี่เบียร์เยอะไอ้โกยเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ไฟสี่รอบแล้วจ้าสัตว์เหลือเกินเลยโกยดิเฮีย
โอ้โหโอเคอันนี้กูไม่รอดแน่นอน
โอเค
<laughs>
เฮียเอ้ยมันฆ่า
ห้องน้ำตัวหนึ่ง
มันฆ่ากูอย่างนี้เลยเหรอวะพีคกับพิมมี่อะทำไงวะนี่เหรอ
เฮ้ย เลน่าเหรอ
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
เนี่ย รู้จักแต่เฟอร์รารี่พี
ค่อยๆแตะพี่แต่แตะออก
เฮ้ยหมามาโอ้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 
เฮ้ย กูรอให้อยู่
โอเค
แล้วทำไมกูยิงมันดิ้งแล้วมันไม่ตายวะ
เฮ้ยเอา ไอแบงค์ เนี่ยพวกพี่เราลำบากแน่ เฮ้ยมันแพน
โอ้ยนี่นี่นี่พิมมี่พิมมี่
เฮ้ย
กลายเป็นพิมพ์กรีนก่อนตอนเนี้ย
ห้องห้องน้ำตัวนึงห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
สองตัวยูฮอสองตัวยูฮอ
ห้องน้ำสกาย
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยคนอมไม่สัตว์อมอมนี่เหี้ยอมจะจัด
เฮ้ย
โอ้โทษทีคอม พร้อมพร้อมแผนเข้าซีที
เรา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 ไปทำอะไรกันได้ซีที
โอเค ไม่ไปจริงอันนี้ไปจริงเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวควันเลยเดี๋ยวควันเอ
ไอ้เหี้ยแล้ววะ
สองลูกเดินเข้าแรมยาซีทีมันก็จะเป็นอย่างนี้นะติ้ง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 
ไม่เลยบอกแล้วเออ
เนี่ย
ติ้งอ่า
อ่า
เป็นไง สมกสองลูกแล้วก็เดินซัดเลยสามสองหนึ่งวู้ฮู้ฮู
โอเคโอเคโอเค หลังสองตัวนี้ก่อน
้
สกายอยู่รองบี ไปไปไป
ใครสนใครแคร์ไม่มีใครสนใครแคร์ครับ
ไม่แผนด้วย
เดินแรงครับเดินแรงครับใครแพนการยุคนี้ไม่มีใครแพนแล้วครับ ตายหนึ่งครับตายหนึ่งครับ
เดินต่อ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 
ห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำหนึ่งเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่ออย่าซน
ตายสองครับตายสองครับ
เออไปไปไป
ไปเรื่อย
น้ำตาย
ตายสองครับ
สุดท้ายลองบีบี
ตายครับเดินตัวท้ายร้องบีบีครับเดินครับเดินครับเดิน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 
แบงค์อยู่ให้
เดินเข้าวับเข้าวับเข้าเอเลยครับ
ไหน
เข้าวับเข้าเอเลยครับเข้าวับเข้าเอเลยครับสวยครับสวยครับเข้าวับเข้าเอเลยไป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 
เอ้ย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 ว้าว้า
เฮ้ยนี่พี่
เฮ้ยมาวับมาวับเอาเลี้ยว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 โมกไปทีหนึ่งสโมกไปทีหนึ่งสโมก
ว้า เฮ้ยอ่ะไปแล้วหนึ่ง
ว้า
เฮ้ยไปแล้วสอง
หกสิบ
ไปแล้วสอง
เฮ้ย
ไปแล้วสาม
ไหวครับไหวไหวไหว ลบหกสิบน้องพี่
อยู่ดีอยู่ดีโดดลงโดดลง
เอ้
มันหมดแล้ว
ย ไม่คุณไม่ไม่ทุกคน
ไม่ใช่ให้กระโดด
ทุกคนหยุดทุกคนหยุดมันคือการกระโดดล่อเสียงเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกเฮ้ยโดดทำไมวะออกมามองแล้วต่อให้ยิงก่อนด้วยหายไปยิงไม่เดียวพอเป็นไงทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในหัวเว้ยน้องกูอ่ะคิดมาแล้วไอ้เหี้ยงงไงฝั่งตรงข้ามงงเลยกูก็งงด้วย
เฮีย เฮียกูขำจนจะหลุดเดินตีตีเดินไป
เอ้ยเหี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 ้ยลืมควันลืมควัน smoke หนึ่ง smoke สอง smoke แล้วจ้า พร้อมจ้าใครไป
พอปะเนี่ย
ตายหนึ่งจ้า
โอ้ยโดนสตัน
โอ้โห มันตายยากจังกับตัวเนี้ย หน้าห้องน้ำ
โอ้ย
สวยครับร้านกายอะโบ
รอย
ใจตัวเอง
วู
เฮ้ย
้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
สวยครับ
ให้มันชนะบ้างก็ได้มั้ง
เฮ้ย
ชิบหายละ
เหี้ยบอกเขาหล่าไม่สัตว์เสียงปืนเขาน่ากลัวเลยปั๊ม
ยัง อ่า
ใจแตก แกงแกงเรามีใครเล่นต่อไหมครับ
มีไดเลเล่นต่อ
ชนะเฉย
เฮ้ย เฮ้ยถามอะไรวะแทนมึงเฮ้ยมึงเลยโหโอ้ร้องแพ
ๆพี่กินแบบว่าถามอะไร
้ โอ้แพ้อะไรโหสกอร์อย่างงี้ร้องแพ้
ร้องแพ้ ใช่ใช่